คุยเลิกๆพี่น้องคุยเลิกๆคุยเลิกๆ
อ๋อกินแล้วแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ย
สดตับก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มากับบรรยากาศลมเย็นๆเนาะเป็นเอาๆเนี่ยอยู่บรรยากาศนะครับมื้อนี้มาครับพ่อใหญ่สอเลื่อนท้องนะพี่น้องเด้อ ก็มีโอกาสได้มากินน้ำกันบ่ได้กินโดนเลยเนาะเนาะ
โอ้เป็นปีเลย
ปีเลยบ่
ปีเลยเด้รอบปีเด้
ป๊าดมันดนบ่ได้บ่น่ะ
รอบปี
โอ้ย
สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมัง
เออ สะพ่อหน้าตารอเก่าเนาะ
บัดเทื่อเขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าเทื่อเดียว
โอ้
พี่น้องเอ้ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าเด้อ อย่าเฝ้าไปกาวย่องเขาพุ่นผู้อื่นดี ฮ่องป่ง Channel ยังอยู่เคียงข้างกับพี่กับน้องกับพี่ป้าน้าอาสุขูสุคน แม่นที่เดินทางไกลทางไกลไปได้ก็ตามเปิดไปน้ำโทรศัพท์ก็สิเห็น
ครับ
เพราะว่ามื้อนี้มาเยี่ยมหลาน
ครับผม
หลานชายนะครับ
ก็
และโดยเฉพาะช่วงระยะนี้เป็นวันวันสงกรานต์เด้
แม่นแม่นเออก็
มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์เด้
ก็ถือว่าสวัสดีพี่น้องนำเนาะสวัสดีวัน
เออถือว่าสวัสดีปีใหม่ไทย
วันสงกรานต์พี่น้องเด้อจังไดก็ได้เนาะ
เออปีใหม่ไทยของเฮาและก็ลูกหลานผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยที่มาบ้านมาเฮือนตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ในระหว่างกลางทางหรือว่าใกล้จะฮอด
ก็ ครับ
ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย อยู่ดีมีแห้งฮอดบ้านฮอดซองและก็กลับ
อ่า
บ้านกลับ ไปทำการทำงานก็ให้ฮอดการฮอดงานคือเก่า
อ่า
ได้เงินมาหลายๆเอามาให้พ่อให้แม่
แม่นครับแม่น
นั่นเป็นคนกตัญญูว่าไงว่าคือฮ่องป่ง Channel เฮานี่พี่น้องเบิ่งสังเกตแล้วว่าแต่กี้แต่ก่อนนะครับฮ่องป่ง Channel นี่ ก็เป็นคนสามัญชนธรรมดาแต่ในที่สุดแล้วไปเรียนรู้หูจักมา
ครับผม
การกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่หมอได้แสดงออกมาคู่มือนี่ครับพี่น้องจังว่าผู้หน้านี่ก็ยกย่องหลาน
ครับครับโอ้
ดีใจน้ำลูกน้ำหลาน
ขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับ
อ่าดีใจน้ำลูกน้ำหลานอ่าภาค
เอาก็ได้ซอยจุพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจได้มาเล่นน้ำอ่าหน้าเพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้องก็
นั่น เออ
บ่ได้เห็นปีหนึงว่าซั่นหน้าตาเพิ่นรอเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ ใครกว่าเก่าอยู่ได้
เอ้ยรอเก่าเนาะเอาพี่น้องมาข้าวเหนียว
<laughs> เออข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เออเอา
เอาเอาเนื้อก็เนื้อตับงามๆเลยหน้าเด้อพุ่นน่ะ
เอาเข้าบ่ไร ป้าถู
พุ่นน่ะอุ้ยพี่น้องเด้อ
เออคุ้ม
ได้ตับมาเน้นตับเลยแล้วก็เนื้อเนื้อแบบข้าเขียงเลยเนาะสดๆเลยผักยังนี่ผักมัน
เน้น นี่ สดๆงามๆเลย ผักตังโอ
ตั้งโอนี่เขากินกับ
นี่แนวกินกับลาบกับก้อยอันนี้กินกับลาบกับก้อยแซ่บสุดยอด
โอ้แม่นๆเออ แล้วก็ผักสะเดาเนาะ
ผักกระเดาหน้าเออผักกระเดาหน้าอันนี้นี่หอมหอมร่วมกับแมน
โอ้ผักสะเดาสดๆเลย
มีสะระแหน่น้ำมีถั่วฟักเหย้านี่ถั่วฟักเหย้ากันหลายครับพี่น้องเออเออ
เออ หลายพี่น้องสดๆเลย
แต่ม้วนหมูนี่บ่ได้ปรุง
บ่ได้ปรุงบ่ปรุงคนละอย่างกันโอ้ยแค่นั้น
บ่ได้ปรุงดอกมันมันมันยุ่งยากหลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันเพิ่มความขมของปีก่อนซั่น
อืม เออเพิ่มความขมเอ้าเพิ่มความขมไว้แม่บาดนี่
เพิ่มความขมกัน
มันสิขมมันขมจะบ้านฮอดหน้าคุณบ่บาดนี่
อ๋อ
อุ้ยสมาคักสิดิโอ้
เอานะน่าเพิ่นกินก่อนดีกว่า
ใส่กับเขาใหญ่ก่อน กินกินเบิ่งตัวนี้มันจังสิประหยัด
อืม แจ่วขี้เพี้ยขมๆนี่พี่น้อง
โอ้ย โอ้ยทำไมเป็นตะคักเสียบัน
อืมบาดเห็นนะ
อืม
เป็นไงบาดเนี่ย พี่น้อง
โอ้ย
พันใช่เลย
โอ้ยสายหัววันปวกพี่น้องคม <laughs> ความแสบความขมจนโดนยังกินเท่านึงเนาะอันหลานเนาะโอ้ยมันแสบหลาย อยากให้พี่น้องมากินน้ำอยู่ความพ่อแม่นก็ได้
เอาเลยพี่น้องเด้อ
อืม เอฟซีทุกหม่องทุกบอลเด้ออืมพ่อใหญ่สอนี่ฝากแหน่ฝากพี่ฝากน้องน้ำแหน่ คันเห็นฮ่องป่งกิน อ่า เสร็จใดคือกันกะพยายามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแหน่กดติดตามกดกระดิ่งน้ำ กดแจ้งมันสิได้แจ้งเตือนเฮาว่าเออตอนนี้ฮ่องป่งกินแล้วว่าซั่น ก็จะได้เบิ่งน้ำกันกินไปแต่แซ่บครับพี่น้อง อืมกินมันจะแซ่บจังนัว ใบมะนาวนี่ก็ยิกๆสักหน่อยสักก่อนใบตังโอก็ใส่เข้าไปบาดนี้ เออ
ใส่ตับเลยพี่น้อง
เออบาดนี้ก็มาปกกับอันนี้บาดนี้บุ้ยพี่น้อง ใส่สองตอนทำหยังนึ่งแซ่บ ฮู้
ใส่สองตอนเลย
เออใส่สองตอนเลยเอ้า คุยบาดนี้ คุยคักๆบุ้ยแจ่วก็ได้ แจ่วนี่คันบ่ใส่พริกสิบ่เผ็ดปานใดดอกคือ อืม อืม
อืมฮ่าฮ่า เจ้าทินไล่ไหมเจ้าทิน ย่านในกลางมุงอยู่นั่น
อืม
กลางมุงกินอยู่นั่น มันหลายหลายเหมือนกัน
เอาแบบเอาแบบกลางมุ้งกินบ่ <laughs> เห็นแต่ยายร้อนดอกขันจม
เออ
ยายร้อนขันจม บางเพิ่นเฮ็ดหยังหมองว่าอยู่ในมุ้ง เฮ็ดหยังเลยเนี่ยคันว่าสินอนคือบ่นอน
ตะกี้บ่
อืม
อืม หันสมนี้มัน
บัดถามแล้วว่าเฮากางมุ้งไว้แมงวันจังบ่กวนว่าซั่นแม่ว่า ความฉลาด โอ้ยคักหลายที่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแสบขนาดเลยพี่น้องแสบความแสบแบบบ่บรรยะบรรยัง ความแสบแบบบ่ปานี่ปลาใส
บังไว้น่ะตาตามเนี่ยบังมาเลย
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันหอดตับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
จังน้อยจะไปหอดตับดอก
เบาน่วงหัวมอนพี่น้อง
อืม
ไม่พอกันดน
กับหลานบ่โดนจะพอกันเทื่อนึง
อ่าเพื่อนครับ ค่าการค่างานเนาะนะเนาะ
ต่างคายต่างทำมาหากิน
การงาน ครับ
บ่ได้พ้อกัน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นปี
มือดีละมือ
ใหม่ไทย
แน่นครับ
หนึ่งหรือว่ามื้อสงกรานต์พี่น้อง ก็เลยหยุดพักงาน เลยหยุดพักงานเราก็มากิน แซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่งอืม ถ้าพี่น้องอยากแซ่บคือกันเด้อสิเว้าสู่ฟัง เปิดโทรศัพท์ขึ้นซื้อเนื้อมาซอย
คือกันบ่
นั่งเฮียงกันกินเลย <laughs> อืม
อืม หวานตับ
ปลาถ่วม
อืม
บ่ทันซอย
ซอยเลย
เอาเอาเอาม้วนซอยเนาะเอาม้วนซอยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ต้องวันเนี่ย
โอ้ย
ซอยแบบลูกเต๋าเลยพี่น้อง
แบบลูกเต๋าเลยพุ่นเบิ่งดิพี่น้องพุ่น อืม
อืมเนาะสะเดาไปเลยสะเดา ว่าขมก็ดอก
อืม
ขมดีบ่
อืม
เออเพิ่นว่า
ผักกาดเดาหน้าห้ามบ่ปานใดดอก
แม่นบ่เนาะ
อ๋อใครกลัวผักกาดเดาอันนั้นเด้ ผักกาดเดาอัน เพิ่นเอามาปลูกเองนั่น
อืม
มันบ่มีรสชาติ
อืมสุดยอดครับเข้ากันดีเลย แจ่วแบบคนๆเลยแจ่ว
อืม
ใส่หวยหลายพี่น้อง
แต่แจ่วจังซี่มันยังเป็นแซ่บ ยังแซ่บ
ใช่ครับ แน่นอน สดเอาแห้งสุดยอดเลยเนี่ย เนาะ
คุยเลิกๆพี่น้องคุยเลิกๆคุยเลิกๆ
อ๋อกินแล้วแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ย
สดตับก่อนนะ
เป็นยังไง
หวานขนาดตับ
อืม เนื้อสองโลกลัวมันสิกินเบิดอยู่บ่ให้เฮานี่
เอาไว้เอาไปกินแรง
พอกินแล้วเฮาสิใส่ถุงฝากไปให้ เอฟ ซี กิน
อันนี้ยังไงกินใบบักนาวด้วยเนี่ย กินเลยบ่
ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
เอาเลยบ่นี่
อืม
เบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเพิ่นเพิ่นเอามาใส่เบิ่งเนาะนึกว่าเอามาประดับบ่แม่นตัวนี้
สิฮู้รสสิฮู้รสชาติเลย บ่แล้ว
พันกับเนื้อนั่นน่ะเนาะ
ลองใส่เบิ่ง
ทั้งเนื้อทั้งตับ
มันสิหอมกลมกล่อมใส่กัน
ดูเป็นจังได
คุณน่ะ
มันจะบ่ขมใส่กันบ่ล่ะ
อุ้ย บาดนี้เนื้อพันเขาพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแบบแซ่บๆเลย อ่ะ คำนี้ ฝากไปให้ เอฟ ซี ทั้ง อำเภอกุดข้าวปุ้นซะก่อน อืม อำเภอตะการตั้งต่อไป อืมเพราะว่าอยู่ในเขตเดียวกันอยู่
อืมจะว่าเข้ากันนี่นะ
เออผู้อยู่ทางต่างประเทศเป็นไงเขาเจ้ามีสงกรานต์อยู่คือบ้านเฮาอยู่บ่
คิดว่าน่ะ
หน้าก็บ่ได้สันทัด
มีมีครับมีมีมีกันล่ะเขาก็มีคือบ้านเฮานะครับแต่ว่าเขาบ่ได้เล่นแบบ อันนั้นคือบ้านเฮานะครับ ก็ธรรมดาคือกันนี่แหละ ปลาขี้ริ้ว
ได้ยิน หลานอีหนึ่งว่าก็มีอยู่สงกรานต์ก็มีอยู่คือกันว่าซั่น แต่เขาเจ้าบ่เล่นเฮิงคือบ้านเฮาเล่นมื้อเดียวว่าซั่นอ้าว
อืม
มันประเภทนี้มันสิแตกต่างกันอยู่บ่วะ
นี่เดี๋ยวอันพันให้หน้าเพิ่นก่อนผ้าขี้ริ้วพันตับนี่อ่าอ่า
โอ้ยตัวนั้นแล้วมันคักหลาย
นั่นเดี๋ยวเพิ่นเด้อนี่นี่
อืม
สุดยอดเบิ่ง
โอ้ย
เต่าเพิ่น
ผ้าขี้ริ้วพันตับว่าซั่นพี่น้องว่าเนี่ย
ยำกรุบๆเลยแหละ
นำกุบกุบกุบขนาดนี้นี่ ดื้อโตลงแจวซะก่อนพี่น้องโตลงแจวซะก่อน
ตัวนึง
โอ้ยกุยเลิกๆบานแจว โอ้ย อืม
เออ
เขาคำใหญ่ๆแล้วก็ใส่น้ำกลนไปอีก
กรุบกรุบบ่
อืม
แต่ว่าคู่มือมันประเพณีมันเริ่มผมว่ามันจางจางไปเนี่ยครับเพราะว่ามัน มัน โรคภัยไข้เจ็บมันหลายเนาะ
แม่น
อืมมันหลาย มันเริ่มจางไปเรื่อย
คันว่าโรคภัยว่าไข้เจ็บว่าซั่น มันก็เปลี่ยนชื่อมาให้เฮาฟังไปเรื่อยๆ แต่กี้คนเป็นโรคไส้ติ่งเพิ่นเพราะว่าเป็นโรคอ่า อิหยังฝีในท้อง
อืม
ตั้งตายเพราะว่า แต่มันก็ได้ซื้อมาแล้วมันก็เป็น โรคไส้ติ่ง อืม
ลูกจริงเหรอ
เออกระดูกโรคกระดูกพรุน ก็มาเป็นโรคมะเร็งกระดูกกินกระดูก
อืม อืม
อืม ทำไวรัสโควิดนี่ล่ะ ก็บ่ได้แตกต่างกับไข้หวัดใหญ่ แต่ว่า แต่เจ้าเพิ่นนี่ผัดลงปอด ข้าวลงปอดโอ้ย บอกไปไล่กินน้ำพี่น้องเนาะ อืม
จำได้ป่ะครับนั่น
อ๋อบ่ได้สบายเนาะ
อืม ให้หน้าไปเอาช่วงหลังเลยนะ
อืม
มันอยู่ให้หน้าแหละ
คันชนะบ่
เออ เอา
ใครตัวบ่มีกอไผ่นำ ดันมีกอไผ่เข้ามานำดิ พริกนี่ โอ้ยมันทอนว่าพริกดิบัน บ่กล้ากินหรอกเว้ย อืม
พริกเผ็ดเนี่ย
อืม พอแล้ว <coughs> ผู้ใหญ่นั่นคันเผ็ดเท่าแดงกินเด้
อืม
เด็กหน่อยมันเผ็ดมันไห้มันเศร้าเลยเด้
อืม
อืม เขาต้องเอาแบบอย่างโอ้ กินไปกินมาใกล้สิเบิดเลยคือกันเว้ย
หวย
คุณน่ะพี่น้องโอ้ยมาคักอะไรเนี่ยพุ่นน่ะ
ฝรั่งเนี่ยเพิ่นกินบักพริกหยวกหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่มันบ่เผ็ดที่บ้านเพิ่น
เออ
เพิ่นมาเห็นบักพริกขี้หนูบ้านเฮาคนไทยหน่วยหน่วยโอ้ยหน่วยใหญ่กินมาแล้วแล้วว่ะ
น้อยน้อยน้อย เออ
แล้วก็ใส่เอาเลยพี่น้อง โอ้ยว่าซั่น ดิ้นตายเลยว่าซั่นเราก็ได้แล่นหาน้ำอยู่บ่ทัน นั่นล่ะบ่คือกันเด้เนาะ
ห่วย
เนี่ยเบิ่งไปแต่อันเด้
ลองมึงแล้วกับพริกขี้หนู น้อยหน่อยหรอก
อืม ผักมันเนี่ย
กินจุแนวนี่ก็แซ่บไปอย่างเนาะ
อืมแบบแบบน่ะ
แซ่บไปไปอย่าง ครับปรุงกับคนแนวคนละแนว กูเหมือนจำจุมันต้องแซ่บ หอดเป็นการเป็นงานสมัยตะกี้กันว่าเป็นการเป็นงานที่แต่งการแต่งงานหรือว่าเฮ็ดบุญบ้านบุญเฮือน มีการขังหม้อขาควายจังซี่ ฟังเสียงเขียงเนี่ยสนั่นหวั่นไหวแล้วต้องดังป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 ังอันที่สองที่สาม แต่ว่าคู่มือนี่ บ่ได้ยินหยังเลยว่ามันไปลักมา
เงียบ
ซอยมิด
เสื่องกันไปหน่อย
อืมได้ยินแต่เสียงหย่ำอวบอวบอวบ เออ ซอยตอนใหญ่ๆนั่น เออ ฮู้
อืมหวาน
พวกเก่งไปไหนเนาะอิ่มเลยเว้ย
หัวไม่รู้เนาะ
อิ่มเลยเด้
มันข้ามมันหา
ใส่ผักตังโอเข้าไปอีก
พันเข่า ใส่มันนะ
เป็นอากาศร้อนคักแล้วพี่น้องเอ้ย
สงกรานต์ร้อนเลยพี่น้อง
สงกรานต์นี่เปลี่ยนเป็นหน้าร้อนคักเลยล่ะ ควรระมัดระวังเด้อพี่น้องเฮา อืม บ่ว่าสิทั้งไก่ทั้งไก่ สุขภาพร่างกายต้องมากก่อน ควรรักสมรักษาควรระมัดระวัง หน้าฮ้อนหนึ่งท้องร่วงก็อย่ามาเยี่ยมมายาม สองวัดไอไอไข่จามหนึ่งก็มาคือกัน
อืม
ก็ควรระมัดระวัง ฝากพี่ฝากน้องดูแลลูกหลานหมู่นั่นละผู้เอาลูกเอาหลานอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาลูกเอาหลานอยู่ทั้งบ้านแต่ว่าลูกสาวลูกชายไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยได้อคุณมือ
นี่แม่ครับ
อืม คนว่าเด็กน้อยเอากันแต่ว่าผู้เฒ่าอยู่ทั้งบ้านได้ลูก
<laughs> แม่นอยู่แม่น
แต่ว่าพอดีแนวหนึ่งได้ พอดีแนวหนึ่งได้บ้านนี่
ยินได้ไหม
ลูกอีเอื้อยก็เอามาให้
อืม
ลูกอีน้องก็เอามาให้อืมเปิดอู้แล้วเว้ย
อืม อืมก็รู้เลย
เปิดอู้แล้วกวยหลาน
โอ้
เฮ้ยเดือนละหกพันหมดนี่
โอ้เออ
เราเอาน้ำอีละสามพันมันบ่ล่ะ ก็เพื่อพอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ได้
แม่นแม่นแม่น
พอได้เหลือเงินไปวัดไปว่าเลย แต่มีอีกแบบหนึ่ง ลูกข่อยจะมันมันดีมันดีแล้วอ่ะ
เออ
ดีแนวใดอุ้ยฝากไม่ข่อยคู่ปีคู่ปีว่าซั่น อืม เงินบ่แม่ใหญ่ว่าซั่น ก็บ่แล้วว่าซั่นลูกมันนั่นตีว่าซั่นลูกฝากมาให้คู่ปีคู่ปีปีละคนละคนว่าซั่นอืมมีแต่หลานแตกยัวๆอยู่แม่ก็พอมันจังเลยว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกส่วนหนึ่งว่า ก็ควรเรามาระวัง เห็นใจพ่อแม่เฮานั่นล่ะว่าไงว่า คือพ่อคือแม่นี่หาบ่ได้อีกได้
แม่แม่
อืม ทุ่มมาว่าพ่อตาย แม่ตาย
อืม
สิไปหาซื้อน้ำตลาดนัดก็บ่มีได้
บ่มีแล้วครับ
เออบ่มีได้ แล้วก็สิไปเอิ้นพ่อผู้อื่นแม่ผู้อื่นมาเป็นแม่เจ้าของ
ครับ
เอิ้นบ่ได้ก็ตามเต็มปากเต็มคำ
มันคือแม่เจ้าของแท้เนาะ
บ่บ่คือบ่คือของแท้เพิ่นว่านี่ล่ะพี่น้องเฮาว่าไงว่าฮักพ่อฮักแม่ ฮักตอนเพิ่นมีชีวิตนี่เด้อแสดงให้เพิ่นเห็น เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นอยากหยังเพิ่นอยากกินหยัง เฮาพยายามหามาให้กิน แต่ว่าคันนอนป่วยลงไปปึ๊บซื้อหมักส้มเขียวหวานบ่หมักส้มโอบ่มีแต่แนวเป็นตาแซ่บมาให้กิน
อืม
แบนก็ซื้อมาเทื่อละสองลังพุ่น
อืม
มันสิกินได้แล้วมันลงทั้งแข้งแหละ
แม่นครับแม่น
อืม ฮักพ่อฮักแม่กับพ่อแม่กำลัง กินได้ไปเป็นกะ
ดูแล
เอามาฝากมาตอนดูแลเพิ่น ฮักเพิ่น ให้เฮ็ดจังซั่น โอ้คำนี้ยันมันสุดท้ายอยู่
แซ่บขนาดนั้น
ผู้เผ็ดกับพ่อเผ็ดพี่น้อง <laughs> บอกไปไรกับเผ็ดพร้อม อืม
อืมบัด โอ้พี่น้องก็สุดยอดเนาะมื้อนี้ได้ซอยจุมาเดี๋ยวเอาไปลาบอีกทีนึงไปลาบไปก่อยอีกเนาะเลือดเลือดยังเด้
เลือดยังบีก็ยังได้พี่
บีก็ยัง ขี้เพียก็ยังอยู่
พอดียันมันกินแรงอยู่บ้าน
พอดีกินแรง ก็ เสียพี่น้อง
ความพ่อแม่นก็อยากให้พี่น้องอุ้ยตอนนี้
นี่กันเทน่า
บ่ได้ซอย
ซอยนี่ดีดีพี่
บ่ตัวมันซอยนี่บ่
นี่ดิ
อืมเอา
อืมหมดลายตัว
ใส่เบิ่ง
เอาก็
อืม
เอาให้เพิ่นกินอีกก่อนจะคำเอาอีกคำหนึ่งอืม
เอาอีกคำนึงอีกคำนึงอีกคำนึง สุดท้าย เอาจังไหนไปใส่หน่อย
ใส่ยังเข้าไปเอา
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เหมือนส่งถ่ายปีเก่าได้พี่น้อง ส่งถ่ายคำเขา
อืม
ซ้ำเขาพี่เพิ่นนะ ซ้ำเขาจอยมันโมแม่นซ้ำเขาพี่ ซ้ำหมกหอยมันจอยเพิ่นปะ
อ๋อเออ
อืม
ทำความเป็นจ่อยอืมอืม
เอา อุ้ย
อ้าวเนี่ย
อืม
เสียบครับบ่เลย เอาครับก็คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กะวันนี้จังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องถือให้บ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบนะครับเด้อ
อืม
อ่ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ กะมีวันนี้มาเป็นการเว้ามั่วหัวม่วนพี่น้องบ่ได้พ้อกันเป็นปีมันไป
มันพอบ่พอกันถึง
เออหน้ามันก็เลยเว้า
กับหลาน
เว้าม่วนแหละพี่น้องนะครับก็ดีใจนำนะครับก็
อืมเอากับหน้าหน้ากับมาเฮาก็เห็นหลานดนๆปีละเทื่อ
เลยยายเพิ่นยายเพิ่นบ่แนะนำเพิ่นกินบ่ได้บ่บ่อยากให้มันกินเนื้อดิบล่ะ
จังได้วนมา เออ
เขียวมันก็บ่ค่อยดีพี่น้องก็เลยลดไปซะก่อนเดี๋ยวคนใดแนวกินนี่ล่ะ
อืมอืมอืม ครับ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 เอา
ก็ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งเฮ็ดคลิปดีๆนะครับวันนี้ก็จัดซอยจุนะครับตามความขอแฟนคลับเลยเพิ่นบอกว่าอยากให้หน้ามากินน้ำแน่มันว่ามื้อนี้ก็จัดให้เลยพี่น้องตามคำขอเลยเอาหน้ามีหยังฝากพี่น้องบ่
ครับกะขอฝากแต่ถ่ายนะครับ เรื่องสุขอนามัย อาหารการกินเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ง่ายก่อนสิกินต้องพิจารณาก่อน
ครับ
อย่างกินเนื้อกินเนื้อจุเนื้อดิบนี่บ่ง่ายพยายามเน้นผักให้หลายๆ
อ่า
อืม แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้อีอีหลีนั่นบ่ควรจะกินดิบ
เออครับ
ปลาคือกันครับปลาคือกันบ่ควรจะกินดิบ โรคพยาธิใบไม้นะตับเพิ่นก็ว่าอยู่ในที่ปลา เนื้อคือกันเนื้อหมูคือกันบ่ควรจะกินดิบให้รักษาสุขภาพแต่ว่าพ่อใหญ่สอคือกินพอดีว่า บ่แม่นอย่างสั้นครับพี่น้องดนๆกินเทื่อนึงแล้วก็พยายามเน้นผักหลายๆครับกินผักหลายๆมันสิซอยย่อยสลายของเฮา
อืม
เออฝากพี่ฝากน้องผู้ใดกินเนาะกินซกเล็กกินหยังก็พยายามเน้นผัก กินน้ำอ่ะก็บ่มีหยังหลาย
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ